กราบสวัสดีชาวโซเชียลทุกคนเลยนะครับ AIS จัดโปรมือถือพ่วงซิมมาราธอนเน็ต4เมกเดือนละ 50 กิก นาน 10 เดือน แค่ 990 บาท พร้อมส่งฟรีถึงบ้านครับ เรียกได้ว่าเป็นโปรสุดคุ้มที่สุดในเดือนเมษายน 2020 นี้เลยก็ว่าได้นะครับ กับโปรซื้อ AIS Smart Plus Gen 2 ที่แถมซิมมาราธอนเน็ตความเร็ว 4 เมกใช้ได้เดือนละ 50 กิก นานถึง 10 เดือน รวม 500 กิก ในราคาเพียง 990 บาทเท่านั้น วงเล็บใส่โค้ดลดได้อีกนะครับ เอาจริงๆ เหมือนซื้อซิมมาราธอนใช้แล้วแถมมือถือฟรีมากกว่า ซึ่งใช้งานเดือนหนึ่งตกไม่ถึง 100 บาท คุ้มมากๆครับ โดยโปรนี้จะจัดถึงวันที่ 29 เมษายน 2020 นี้เท่านั้นนะครับ สเปคเครื่องเบื้องต้น AIS Super Smart Plus Gen 2 หน้าจอ 5.5 นิ้ว HD 18:9 ชิป SC 9832E Quad Core 1.4 GHz RAM 1 GB ROM 16 GB กล้องหลัง 2 ตัว 8+2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 2,500 มิลลิแอมป์รองรับ 2 ซิม ไม่ล็อกเครื่องครับ ระบบปฏิบัติการ OS Android 9 PIG Go Edition ส่วนลิ้งค์การสั่งซื้อผมแน่ๆไว้ใต้คลิปนะครับ มีข้ออะไรสงสัยฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับ และฝากกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ